สวัสดีครับ ผมเก่ง Google นะครับ เมื่อไม่นานมานี้ ได้รับสารท้า Ice Bucket Challenge จากพี่ใหญ่บางสะพานนะครับ หรือว่าพี่เชษของเรานี่เอง วันนี้เก่ง Google เลยมารับคำท้านะครับ พอดีอากาศร้อนพอดีวันนี้
เอากะละมังลูกเลย
ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเวลาเล่น Ice Bucket Challenge แล้วต้องแก้ผ้านะครับ
ไม่ต้องแก้ไม่เหรอเขาลาดทั้งตัวเลยกิ่ง
แก้ก็ได้
เอ้า
เอาละครับ
<laughs>
ทำตามคำท้าแล้วครับ แล้วก็สามคนต่อไปที่ผม จะท้านะครับ เป็นน้องๆกลุ่มเยนเซนะครับ มีคนแรกนะครับ อ เอส ของเรานั่นเองนะครับ คนที่สอง น้องหนุ่มเยนเซนะครับ แล้วคนที่สามน้องไม้นะครับ ถ้าสามคนนี้ใครทำไปแล้วก็ ถือว่าสละสิทธิ์ไปนะครับ ยังไงก็ เก่ง Google ก็ฝากไว้ด้วยครับ แค่นี้ครับ อ้าวไม่กดอ่ะ
มันมือเริ่มหลุดไปข้างหลังแล้วบักคือ